สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาเลี้ยงควายคือเก่าจ้ะ วันหยุดวันอาทิตย์ พ่อมีกับตากับเอาฟืน หนูกับลูกสาวมาเลี้ยงควายในบ่อจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นลงไปกินน้ำอยู่ทางน่าจะอยู่หว่างอันพุ่มป่าผือบ่ ปล่อยเพิ่นลงไปกินหญ้ากินหยังในน้ำจ้ะ ให้เพิ่นกินหญ้ากินแบบหญ้าในน้ำ หนูก็เลยนั่งอยู่คุ้มคอยเบิ่งกับลูกสาวเลี้ยงสองคน ลูกสาวคอยเบิ่งตัวน้อย ไม่ตัวน้อยไปทุกทีปจ้ะ ลูกเพิ่นอาศัยให้แม่ได้กินหญ้ากินหยัง ถ้าลูกไปทั่วทีปแล้วลูกมันฮ้องแล้วมันจะมาจ้ะ พากันคอยเบิ่งลูก ไว้ลูกมันไปไกล เลี้ยงในบ่อ มันกินใบบัวกินหญ้าในน้ำจ้ะ เพราะหญ้ายามนี้มันแล้งเนาะจ้ะเนาะ ยามแล้ง บ่มีหญ้า ก็เลยอาศัยเลี้ยงในน้ำเอา เพิ่นลงไปกินหญ้ากินหยังในน้ำ กันลูกป่ากินหญ้ากินหยัง มื้อนี้อารมณ์ก็เย็นๆ จ้ะ ลมเย็นสบายเจ้า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันเป็นลมเย็นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพุ้นก็เจ้าไปหาปลาอยู่มุมพุ้น ลมไกลๆ เสียงเจ้ามาหาปลา เลี้ยงในบ่อให้เพิ่นใส่กินน้ำ เอ้ย กินหญ้าในน้ำจ้ะ คอยเบิ่งแต่ตัวน้อย แต่ลูกสาวไปไล่ตัวน้อยอยู่ อยู่มุมใดแล้วบุนี่ โมเม ไปไล่ควายน้อยมา ควายน้อยเพิ่นไปทางพุ้น โอ้ย ลมเย็นสบายมากเลย อยู่ในทุ่งเลยจ้ะเนาะ ลมเย็น ใต้ต้นมะขามแป มะขามเทศนะจ๊ะเนาะ บ้านเราเอิ้นมะขามแป ลมเย็นสบาย ปล่อยให้เพิ่นกินให้อิ่ม ตากับพ่อมามีกับบ่าวฟืน รถไถบ่าวฟืน ไปให้ตา ควายน้อย แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วจะพ้อกันโอกาสหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ